บ้านแจ้ซ้อนมันหมายความว่าจะไดครับ
ก็แช่ซ่อนนะกะ
แจ้แจ้
มันมันก่อนมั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 นแช่ซ่อนเนาะ เดี๋ยวมันเลยเป็นแจ้ซ่อนไหมเนาะ
อ๋อแช่
อืม
แช่
เออ
คำมาเก่าเปิ้นว่า
แช่ซ่อน
แช่ช่อน
แช่ซ่อน เดี๋ยวมันแช่ซ่อน
อ๋อแล้วกลายเป็นแจ้ไปเอง
เออมันอย่างลำปางกะ
เออแล้วมันมันเป็นสาขาเดียวหรือบ้านเดียวกันก็แจ้ซ้อนลำปาง
ไปใจได้คุณละอำเภอกะ
คนละอำเภอ
คุณละจังหวัดกะ
เออก็นะกะเฮ้ผมว่าไปลำปางมันแจ้ซ้อนเนาะ
เออ
เออแล้วบ้านเฮานี่มันมีแจ้ซ้อนตัวอีกก็เลยงงว่าเป็นพี่น้องตั้งเดียวกันกาย
เออ เข้าใจแล้ว ขอคุณนั่นเมื่อก่อนไปป้อยหลงมันมีป้อยหลงเนาะ
ครับ
คุณบรรลุก็ไปด้วยเพิ่นรถแจ้ช่อจะออกแล้ว มันเลยก็แจ้ช่อหรอยับไปลุงลำปางเงินเมื่อรถลำปาง ลำปาง โอ้ปวดหูจริงโอ้มาอย่างพี่นี่
ไปฮู้คิงตีแจ้ซ้อนลำปางพุ่น
ลุงอยู่ไหนกี่แจ้ซ่อนผมไม่แจ้ซ่อนเหมือนกัน
<laughs> แต่อันนี้แต้ไหมครับว่า
มีแต่กะตายไปแล้ว
อ๋อลุงอย่างอู้นั่นเป็นลุงแล้วนั่น
ลุงรัด
ลุงรัด
พร้อมลุงก็เนี่ย
พ่อพ่อเขาแน่กะสวัสดีครับแม่
เออ
อ้าว
อ๋อเปิ้นว่า
ยังมีแถวเฮ็ดเหรอ
นะครับ ไปเหมาเฮ็ดเจ้าลุงชุมน่ะตี
อ๋อลูกซุ่มอ่ะ
ครับ
ลุงชม
มันขายถุงเด้อ
ซาวครับแม่อันนี้ของห้วยทรายนี่ของลุงชุม
ขอชี้ค่ะ เอาไปซอยยังยางเริ่มยังกันก่อน
ครับ
ก็เลยปัดหู ขึ้นว่า
<laughs>
วันนั้นลุงไปอ่ะครับยายเนี่ย
อ๋อ
ขาแขนขาของมันนี่ใจไปตาวอันนึงอ่ะ
ครับ
กับมีไปตาวในตาวแน่ตกดอยนึง
เต้าแน่เนาะ ดอยนี่นะ
เออ
ดอยแถวนี้นะ
มันมีคำผาอย่างมันจะดอยดิน
อ๋อมันมืดเนาะ
มันมืนก่ะโอ้โห
อืม
สับตกแค่วะน่ะ
หาก่อนพี่ๆเอาขามาขามา
ครับ
คำโต๊ะกับเจ๊มาเริ่มมีอ่ะ
เหมือนแล้วนะปะเนาะ
ไอ้มันว่าชื่อเนี่ยไปหาหมด
ติด อ๋อแต่ว่าซื้อนี่นะ
เออ
ปอนะ
เออ
โอ้แข็งแรงขนาดนี้
ก็อดไปนะกับไปกับไปได้กินอยู่สองเท่า
เพราะว่าเปิ้นเปิ้นปากันไปนักขนาดนี้กะ
โอ้ขนาดมีเขาคุณบันล่อง ปากคาเชียงชายมาผ่านใจซอนหมดมันมางานใช่ไหมเหนียวเนาะ
ฮะ
คืนนี้ก็ตีสี่ตีห้าก็คืนนี้
แค่ขึ้นเนี่ยกันนะบานลุงนี่กันที่
ฮะ
ไปถึงไหนหมดคืนกันช่วยๆอ่ะ
ตีสี่ตีห้าขึ้นไว้นี่น่ะ
เออ
เออ
เอาไฟสายไปตัวเองอ่ะ
โอ้โห โอ้ซ้อย
มาอยู่ น้องอยู่บ้านไหนเลยเนี่ย
ผมอยู่ประภัยเจจ้างสันแปงครับ
อ๋อบ้านลุงเสือมาแล้วค่ะ
ครับแม่น
นี่ของลุงคำ
เราออกกำลัง
ออกกำลัง
เออดีค่ะดีค่ะ
ก็เลยว่าเขากี้เข้าไปแอวในวัดอีกคำแล้วก็ซดเข้ามานี่
นี่เออเดือนเจ็ด
เออ
แล้วงงว่าเอบ้านเจซ้อนมันหมายความว่าจะได
ห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปด อ๋อสามร้อย
ถ้าเป็นความหมายของความป่อนี่คือมันมีความหมายอ๋อ
ห้าสิบห้าบาทอันนี้มันเป็นนั่น มันไม่ได้เอาจนหมด
เอ้ย มันยังมีแต่มันแต่เก้าแต่เดียวเนาะ
เออมันมีความหมายว่าจะได้ถึงว่าตั้งว่าบ้านแจ้ซ้อน
ก่อนนั่นเนาะ ลุงเกิดมาวันนึกว่าบ้านแจ้ซ้อนนี่ลูกแจ้ซ้อน
เกิดมาก็เป็นเจ้
เออ
แจ้
บางทีมันแช่ซ้อนนะมาแช่ซ้อนนะเดี๋ยวมันมันแช่ซ้อนไว้นี่
เออ เมื่อก่อนนี่ซอช้างมาเดียวปิ้น
ซอช่าง แช่เนาะ
ปิ้นจอจ้าง
แช่จ้อนนี่เด้อเนาะ
เออ
อืม
เออ
จ้อนเนี่ยคือจ้อนหรือว่ามีความหมายก็
เดือนแปดเดือน
ก่อนนั้นเนาะ
แช่ซ่อน
เดือนหน้ากับไป
ลุงผมเข้าใจ
ซ่อน
แหมกับคือ
อืม
ซ่อนนี่คืออย่างฮะ
ก่อนนั้นเนาะเราคุณมาอยู่ผมใครหนีเนอะบ้านนี่นะ
กะ
เรียกว่าบ้านแช่ซ้อนไม่ซ่อนไม่ก็ให้เนาะ
เออเนาะ หูมันกว้างขนาดเลยเนาะป้าเนาะ
เออจะทายไม่น้อยฝายกันแต่บ้านนี่
โอ้แล้วแล้วความนี่แม่นหมดเลย
มัน
ก็นั่งไปปั๊บคนเดียวกัน
ไปเตียเตียน
เออ
เออ
หงสีอ่ะ
อ๋อตึกที่ห้องสี
หงสีนั่นแต่พี่หมู่หนึ่งหมู่สอง
อ๋อ
นี่หมู่หนึ่ง หมู่หนึ่ง
แต่มันเป็นแบกแบกเป็นหมู่เป็นหมู่ไปได้
ออกนั่งนะ
แต่พี่หมู่บ้าน
อันนี้
หมู่
แต่ก็
ไปไหน
บ้าน
หมู่หนึ่ง
ปั๊บมัน
เดียวกัน
วันนั้นมันเก่าพอดี
หมู่นั่นหมู่สองบ้านหอยยาบต้องขอเหินหอยยาบหรอก
อ๋อหมู่สองห้วยยาบ
หอยยาบหอยโมง
ครับ
บ้านไหม บ้านไฮปากกลาง
อ๋อ ครับ
โคตรถอนหนูหลงมากะ
แต่ถ้าแจ้ซ้อนแต้ๆนี่มีร้อยกว่าหลัง
ว่าลอยปลาย
ร้อยป่ายเนาะ
นี่ก็ตั้งแต่วันที่สิบห้าพออันนี้อันนี้มันติดสัก
ก็ถือว่า พอสมควรนะป้อเนาะ
แมน
กรรม
แล้วป้อเป็นคนที่เนี่ยกะ
เกิดนี่ก็
เกิดนี่
เนี่ย
อ๋อที่แรกผมมันนึกว่าเอ๊ะบัลลังก์ปีน้องทางลำปางคนมาย้ายมาขยายสาขานี่กะแต่มาใจเนาะ
ใช่ใช่ อันนี้ก็ร้านสาวนี่มาโหนี่นี่ลำปางอ่ะคนลำปางเจ้หม
อ๋อเป็น ลำปางอ๋อ
ลำปางอยู่พี่นักเดียว
ลำลำปางมันอยู่เพศนักเนาะ
อืม
เปิ้นให้หลงกะ
<laughs> มันก็ล้อมบ่าวที่ซ่อนก็ไหวเนาะ
เออมาล้มกันเห็นเนาะ
น้อง
มาเปาะกันเห็นเนาะ
บอกเลย
<laughs> โอ้อันนี้เป็นแต้เลยเนาะลุงรัดเนาะ
เออ
ลุงรัดไปขึ้นรถเปิ้นว่าไปแจ้ซ้อนแจ้ซ้อนก็ขึ้นเป็นเอาไปลงที่แจ้ซ้อนลำปาง
เออรถแจ้ซ้อนจะออกแล้วเนยอ่ะ
เออ
มันก็นั้นไม่ขึ้นรถแจ้ซ้อนลำปางไปลงลำปางเออมาอย่างพี่ ลุงอยู่ไหนก็แจ้ซ้อนกันเนี่ยอ้าวแจ้ซ้อนอย่างพอยาบเนี่ยเออ ครับ
<laughs>
ครับมันก็ ขึ้นรถปิ๊กมาอย่างเก่าแล้วก็มันเป็นไม่สูงรถมันเหมามาขอ
ลุงรัด
มันเหมามาวัด
ลุงรัดเสแล้วเนาะ
อืม
แล้วแกไปขึ้นรถที่ไหน
ปอยหลงไปปอยหลง
ปล่อยโบบัลลองของเขา
มันมันล่อง
อ๋อ
รถแจ้ซ้อนจะออกแล้วนี่
ปอยหลงวัดวัดรองกองเข้า
อันนี้สีงาม
อ่า
แล้วเป็นประกาศนี่นะเนาะ
เพิ่นประกาศแล้วเพิ่นประกาศ
อ๋อ
อันนี้มันรู้หรอก
เพิ่นประกาศแล้วจะท่าเพิ่นลูก
มันเก๋ว่ะ
<laughs>
มันเสีย
รถแจ้ซ้อนเราจะออกแล้วผมเชื่อว่ารถแจ้ซ้อนเราฟังแล้วรถแจ้ซ้อนจะออกรถแจ้ท้ายอ่ะที่มาตุลนมันก็ดันไม่ขึ้นรถก็เพิ่นหรอก
เออ ก็แล้วเปิ้นยังพอว่ารถนี่อยู่ในห้องไหน
ก่อนรถบันแจ้ซ้อนของยามันปิกแล้ว
ก็กับปลดล็อก
มันประกาศแล้ว
อ๋อพี่ อืม
ตันตันกินเหล้าที่ลูก
ครับ
เมาเหล้า พองขึ้นรถ
เป็นว่ารถเจซ่อนปีกกันแล้ว
ปิกแล้ว
ไปการหนึ่ง
ไปกัน
แล้วนี่เป็นประกาศที่วันลำปาง
ลำปาง
ลงลำปางปุ่น
ลงลำปาง
เปิ้นเมาเหล้ากันหน่อยเนาะ
เมาเหล้าเพิ่นกินเหล้าดีหรอก
อันเปิ้นก็ให้จะรับไปตลอดทางเลยกะ
ผมหูนะตัวน้อย
ตัวน้อย
ผมลุงคนเนี้ยเจ็ดสิบปลายเมื่อเมื่อเพื่อตายแผลเลย
<laughs> กลายเป็นตำนานเลยบ่
ก็เลย
<laughs> แล้วลูกหลานมันยังมีอยู่ก่อ
มีก็มีมัน
มีก็มี
น้องลูกหลานก็มีอยู่
อ๋อ
มี ลูกมัน ลูกมันเป็นนั่นเป็นหมอกันเนอะเป็นหมอใหญ่กันเนอะ
แค่ เอาละครับพ่อ
เออจ้าโชคดีโชคดีเออเออ
อู้ไปกันแรงละ พ่อชื่อพ่อหยัง
พอคำ
พ่อคำแม่เหรอ
พอข้ามไปหนึ่งเจ็ด
พ่อคำแม่หนึ่งแล้วแล้วหลานนั่นเหรอ
คำไม่หนึ่ง ชื่อหนึ่ง
จีนหนึ่งเก้า
จื้อหนึ่ง
ฮะ
หนึ่งเก้า
หนึ่งอ๋อพ่อคำแม่หนึ่ง
อืม
อ๋อขอบคุณครับวันนี้ได้เรื่องละ
หลานชื่อว่าเฮ้ย
วันนี้ได้เรื่องราวละ
เจ้าอืม ชื่อว่าเฮ้ย
จื้อว่าเฮ้อ
ผมชื่อสองปันครับ
สองปัน
ครับ